เอางี้อาจารย์ไหนๆก็เราก็เริ่มทุกกลุ่มที่มีข้อมูลที่จะนำเสนอขอให้เอาข้อมูลมาลงไว้ที่เครื่องก่อนเลยครับและเขียนกลุ่มตนเองไว้ด้วยกลุ่มอย่างเช่นถ้าบอกสุรินทร์ก็บอกสุรินทร์ก็ได้วิเขตสุรินทร์อะไรเงี้ยนะครับ ลงไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับอาจารย์ครับจะได้ให้อาจารย์ปราณีท่านไปศึกษาดูด้วยว่า ท่านทำถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ อาจารย์โจ้ช่วยลงไว้หน้าเดสก์ท็อปหน่อยนะครับ หน้าเดสก์ท็อปเลย จะได้ค้นหาง่ายๆบอกชื่อกลุ่มวิเขตเลยครับ วิเขตไหนวิเขตอุบล
ไม่เข้า
วิเขตสงฆ์บุรีรัมย์ เอาข้อมูลบุรีรัมย์เอาขออภัยข้อมูลขอนแก่น 1.1 อยู่ที่ใครนอ
ไม่เข้า ไม่เข้า
ดีเกินผมนึกว่าไปตามที่ขอนแก่น
ไม่มี ไม่เข้า
จะบอกนะว่าไวรัสรับประทานแล้ว อาจารย์เมืองเลยนิมนต์ลงไว้เลยครับข้อมูลครับ
ไม่เข้า
ครับ ขอเวลาสัก2 นาทีทุกที่เลยครับ ทุกกลุ่มนะครับที่ผมประกาศผมยกตัวอย่างอีกครั้งนะครับกลุ่ม1บุรีรัมย์ครับ หมายถึงว่าเชิงคุณภาพนะครับกลุ่มที่2นครราชสีมา3นครพนม4ขอนแก่น
เข้าไม่เข้า
5หนองคาย 6 สุรินทร์7ศรีสะเกษ8อุบลและ9เลย
ตอนนี้ไม่เข้า
ลงข้อมูลไว้หน้าจอเลยครับ
ไม่
อาจารย์ไว้นะครับวิไลสงฆ์เลย วิไลสงฆ์บุรีรัมย์วิไลสงฆ์ศรีสะเกษอะไรนี้จะง่ายนะครับคนที่มานำเสนอแล้วก็เตรียมคนนำเสนอด้วยนะครับอาจารย์ครับ
กิ๊บเลย เอาลองก่อน
นำเสนอและอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิก็คืออาจารย์ปราณี
โอ้เดสก์ท็อปมันคือจัง
จะได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าที่ท่านทำมาเป็นไงท่านเข้าใจเลยไหม2 วัน 2 คืนเนี่ย
ประเด็นคือไม่เข้า
เดี๋ยว
ไม่เข้าอาจารย์สักตัวเลย
ไม่เข้าสักตัว
ไม่เข้าสักตัวเกิดอะไรขึ้นเนาะ
คนน้องคายเอ โอ้ไม่ใช่เอ ไม่อ่านยังไม่อ่าน
เนี่ย G ลาโคครับ
เอ ไม่ใช่ของผมเป็นเอลเมนเอลเมน เอลเมนไม่เข้ามา ตัว เอาตัวใหม่เลย มาเครื่อง error
มันไม่ error หรอก
ปลั๊กอะไรวะ โอ้ปลั๊กเต็มหมดเลย
ไฟ
ไฟไม่พอไฟไม่พอ
ฮะ
มีปลั๊กอะไรที่เมื่อกี้ที่ถอดออกจากนั้นปลั๊กตัวไหน
อ๋อ
ไฟหมด เอาตัวเก่าออกตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกตัวนี้ไป เสียบได้ยังเอาตัวนี้เสียบ อาจารย์เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอาจารย์เปิดแล้ว เปิดแล้ว ไปอย่างเลยเนี่ย
อาจารย์ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ อาจารย์ไปดำเนินการเลยเดี๋ยวผมจัดการ
ก็ได้ถอนนะอาจารย์นะ
ในของขอนแก่น ขอนแก่น ในขอนแก่นนะครับ เอาขอนแก่นมาก่อนเลยครับ Enter
อาจารย์ก็อาศัยช่วงนี้ที่เบรกเนี่ยไปช่วงที่เรากำลังติดต่อเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปฉันน้ำปานะหรือก็
ต้อง
กาแฟกันก็ได้อาจารย์สามารถที่จะนำเข้ามา ฉัน ข้างในก็ได้ อาจารย์ครับเครื่องตอนนี้กำลัง
มาแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนเครื่องใหม่ครับอาจารย์
อ๋อ ตกลงเครื่องนั้นใช่ไหมน่ะ ลองดู เอา ขอนแก่น
เดี๋ยวคุณนำเสนอปากเปล่าก็ได้ เขาหาไฟล์ไม่เจอ นะสมมติเขาหาไฟล์ไม่เจอ
อาจารย์ไมค์ใช้ได้ไหมตอนนั้น
ครับพูดเลย
อาจารย์ไมค์ใช้ได้ไหมดูไมค์ตอนนั้นครับอาจารย์ เอาเลยครับอาจารย์ ดังแล้วอาจารย์
ก็คงจะสมควรแก่เวลานะครับ พอดีทาง เทคโนโลยีก็อาจจะไม่รองรับเพราะว่า ไม่ได้วางแผนเรื่องความเสี่ยง งานบริหารความเสี่ยงไม่ผ่าน นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าแต่ละกลุ่มคงจะได้นำเสนอ ผลการทำกิจกรรมร่วมกันเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่าหลังจากสิ้นสุดการนำเสนอเสร็จเราก็จะได้รับการ ชี้แจงหรือการวิพากษ์โดย ท่านวิทยากร เป็นการประเมินผล การสัมมนาหรือการเข้าร่วมรับฟังของเราตั้งแต่ เมื่อวานมาจนกระทั่งถึงวันนี้ว่าพวกเราได้อะไรไปบ้างก็เป็นลักษณะของการ pre-test post-test นะฮะอันนี้ก็ถือเป็นการ post-test หลังจากที่ได้ นำเสนอ ความรู้เกี่ยวกับ องค์ประกอบตัวบ่งชี้แต่ละตัวว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนของวิทยาเขตขอนแก่น ผมพระครูภาวนาโพธิคุณครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ขอนแก่น ได้รับมอบหมายจากผู้ดำเนินรายการให้ มาเป็นผู้นำเสนอ เกณฑ์การประเมินคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่1นะครับการกำกับมาตรฐานใน การจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะครับซึ่งผลการประเมินที่
เงียบเลย
ทางกลุ่มได้ดำเนินการเมื่อคืนก็คงจะได้นำเสนอว่า
เครื่องอะไรช้า ช้า
ทางกลุ่มได้ทำอะไรไปบ้างนะครับเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจแล้วก็การทำงาน
เครื่องมันช้าเหรอ
คงจะเริ่มเลยนะครับ
ใช้ตัว
อาจารย์ครับผมเรียนนิดหนึ่ง10 นาทีจับแล้วนะครับอาจารย์ครับ
จับแล้วนะ
ไปแล้วตอนนี้ 1 นาทีแล้วครับ
ผลการประเมินตามองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่1
เอาตัว
ตัวนี้ไหม
การกำกับมาตรฐาน นะครับ การกำกับมาตรฐานเกณฑ์การประเมินระดับปริญญาโทและก็ปริญญาเอก เกณฑ์การประเมินที่1นะครับจำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตร
ตอนนี้เปิด ตอนนี้เปิดไม่ได้เครื่อง
ซึ่งผลการประเมินของ ทางคณะกรรมการทำมาเมื่อคืนนี้ก็ผ่านนะครับผลการประเมินผ่าน แล้วทีนี้เกณฑ์บอกว่า
เครื่องนั้นได้ยัง
ไม่น้อยกว่า5 คนและเป็นอาจารย์ประจำเกินกว่า1 หลักสูตร
เครื่องนั้นได้ไม่เข้า ไม่เข้าสัก
ไม่ได้และ ประจำหลักสูตรตลอดเวลาที่จัดการศึกษาตามหลักสูตรนั้นหมายความว่าอาจารย์ประจำหลักสูตรก็คือ5ท่าน ซึ่งมีคุณวุฒิตรงตาม สาขาวิชาที่เปิดแล้วก็วิชาที่เกี่ยวข้องซึ่งทาง กลุ่มก็ได้ทำมาก็มีอาจารย์ที่ทำตามเกณฑ์เนี่ยนะครับก็คือตรงคุณวุฒิที่ตรงตาม หลักสูตรที่เปิดนี่4ท่านนะครับแล้วก็มีที่เป็น
เข้า
อาจารย์ที่มีวุฒิการศึกษาที่เกี่ยวข้อง1 ท่าน
เออ ทำไมอันนี้ไม่เข้า
อันนี้ก็คือรวมแล้วก็5ท่านซึ่งเอกสารที่เป็นเอกสารเนี่ยประกอบเป็นหลักฐานก็มีคำสั่งแต่งตั้ง
เข้า
ประจำอาจารย์ประจำหลักสูตรนะครับแล้วก็ประวัติอาจารย์ประจำหลักสูตรแล้วก็สำเนาวุฒิการศึกษา อาจารย์ประจำหลักสูตรอันนี้เป็นลักษณะของเอกสาร
เป็นสไลด์เนี่ย
หลักฐานที่ประกอบเพราะฉะนั้นเกณฑ์การที่1ก็ถือว่าผ่านนะครับ
มันก็เชื่อม
เกณฑ์การประเมินที่2นะครับคุณสมบัติของอาจารย์ประจำหลักสูตร
ลอง เอาลงไง
ซึ่งเกณฑ์ได้กำหนดเอาไว้บอกว่า
ไม่เอาทำไมไม่เอาลง
ต้องทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรที่ระบุไว้
ทำไมไม่เอาลง
ในหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งเท่านั้นนะครับ
เอาลงอย่าง
โดยมีคุณสมบัติเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบ
เอาเข้าไปในโฟลเดอร์
หลักสูตรหรืออาจารย์ที่ปรึกษา
ขอนแก่น
อันนี้ขอนแก่นใช่ไหม
วิทยานิพนธ์ หรืออาจารย์ผู้สอบวิทยานิพนธ์หรืออาจารย์ผู้สอน นะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ซึ่ง ผลการดำเนินงานนะครับทางวิทยาเขตขอนแก่นก็มี
ระดับใช่ไหม
อาจารย์ที่ทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร
เอามาแล้ว
เปิดที่
ที่เป็นไปตามเกณฑ์ก็คืออย่างเหมือนกับองค์ที่1เมื่อกี้เนี่ยนะครับก็มีที่ตรง
มาแล้ว
ตามหลักสูตรที่เปิดก็มีจำนวน4ท่านนะครับ แล้วก็ที่มีความสัมพันธ์กับหลักสูตรที่เปิดก็มีจำนวน1ท่านรวมแล้วก็เป็น5 ท่าน
ไหนอันนี้อันนี้ อันไหนอันไหน
ซึ่งหลักฐาน เอกสารประกอบ
นี่
ในการ
ที่สองเหรอ
ทำเกณฑ์ประเมินข้อนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย
ตรงไหน
คำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรแล้วก็ประวัติอาจารย์ประจำหลักสูตร แล้วก็สำเนาวุฒิการศึกษา ของอาจารย์ประจำหลักสูตรอันนี้ก็เกณฑ์การประเมินก็ถือว่าผ่านนะครับ เกณฑ์ที่3ก็คือคุณสมบัติของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร โดย
ใช่ไหม
ผลการประเมินก็ผ่านนะครับแต่ว่าเกณฑ์การประเมินซึ่งกำหนดโดยทางสกอ.ระดับปริญญาโทนั้นกำหนดไว้บอกว่า วุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาเอกหรือเทียบเท่าหรือดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ขึ้นไป ในสาขาวิชานั้นๆหรือสาขาวิชาที่สัมพันธ์กันจำนวนอย่างน้อย3ท่านนะครับ
อ๋อยัง ไม่รู้
ซึ่ง การผลการดำเนินงานนะครับทางวิทยาเขตขอนแก่น ก็มีการประเมินมีอาจารย์ที่ตรง
โอเค เอาแล้วใคร
นะครับตรงตามสาขาวิชาหรือหลักสูตรที่เปิดจำนวน3ท่านแล้วก็ที่มี ตำแหน่งทางวิชาการนะครับตำแหน่งทางวิชาการระดับรองศาสตราจารย์2ท่านแล้วก็ ที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอก1ท่านนะครับรวมแล้วก็เป็น3ท่านที่เป็นอาจารย์ ที่มีคุณสมบัติ ของผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะครับซึ่ง เอกสารหลักฐานก็จะมีประกอบไปด้วยคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรประวัติอาจารย์ประจำหลักสูตรแล้วก็สำเนาวุฒิการศึกษาของอาจารย์ประจำหลักสูตรอันนี้เป็นเกณฑ์ข้อที่3คุณสมบัติของอาจารย์ประจำหลักสูตรผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะครับผลการประเมินก็คือผ่าน ในเกณฑ์ข้อที่4นะครับคุณสมบัติของอาจารย์ผู้สอน ซึ่งทางเกณฑ์กำหนดเอาไว้นะครับบอกว่าระดับปริญญาโทก็เป็นอาจารย์ประจำนะครับหรือผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสถาบันที่มีคุณวุฒิปริญญาโทหรือ ที่มีคุณวุฒิปริญญาโทหรือดำรงตำแหน่งทางวิชาการไม่ต่ำกว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ ในสาขาวิชานั้นๆหรือสาขาวิชาที่สัมพันธ์อันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือมีประสบการณ์ด้านการสอนและมีประสบการณ์ด้านการทำวิจัยซึ่งไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการทำวิจัยเพื่อรับปริญญา ผลการดำเนินงานนะครับในส่วนของวิทยาเขตขอนแก่นที่ดำเนินการก็จะมีอาจารย์ที่มีวุฒิการศึกษา ที่มีวุฒิการศึกษาเป็นไปตามเกณฑ์นะครับประการที่2ก็มีอาจารย์ที่มีประสบการณ์ทางด้านการสอนซึ่งแต่ละท่านก็จะมีกำหนดระบุเอาไว้เช่น มีประสบการณ์การสอน5 ปี 7 ปี 5 ปี 3 ปี 7 ปี 4 ปี 6 ปีเหล่านี้เป็นต้นซึ่งก็มีการกำหนดในเอกสาร นะครับส่วนที่2ก็คืออาจารย์แต่ละท่านก็จะมีผลงานที่เป็นงานวิจัยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการวิจัยเพื่อการศึกษาและรับปริญญา นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของผลการดำเนินงานก็คือ1มีอาจารย์ที่ตรงตาม เกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้2ก็คืออาจารย์แต่ละท่านมีการระบุจำนวนประสบการณ์ในการทำงานประการที่3ก็คือมีงานวิจัยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนไม่ใช่เป็นงานวิจัยที่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ซึ่งเอกสารประกอบเป็นหลักฐานนะครับ
ชื่ออย่าง
เอกสารหลักฐานก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรประวัติอาจารย์ประจำหลักสูตรสำเนาวุฒิบัตรแล้วก็รายชื่องานวิจัยที่อาจารย์ได้ทำวิจัยนะครับ
เอว
เกณฑ์การประเมินในข้อที่4นี่ก็ผ่านนะครับ
แม่นนะ
เกณฑ์การประเมินข้อที่5นะครับคุณสมบัติของอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ และอาจารย์ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาการค้นคว้าอิสระนะครับ ซึ่งเกณฑ์กำหนดเอาไว้บอกว่า อาจารย์ประจำต้องเป็นอาจารย์ประจำหรือผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสถาบันที่มีวุฒิการศึกษาปริญญาโทหรือดำรงตำแหน่งทางวิชาการไม่ต่ำกว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ ในสาขาวิชาหรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องและมีประสบการณ์ด้านการสอนและก็มีประสบการณ์ด้านการทำวิจัย ซึ่งในส่วนของข้อที่5นะครับผลการดำเนินงานก็คืออาจารย์ ที่ทำหน้าที่ในการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ร่วมนั้นใน ที่นี่ก็จะมีจำนวนทั้งหมด5ท่านที่จบวุฒิการศึกษาตรงตามหลักสูตรที่ทำการเปิดการเรียนการสอน นะครับแล้วก็จะมีการระบุจำนวนปีที่ มีประสบการณ์ด้านการสอนแล้วก็งานวิจัยที่อาจารย์ได้ทำวิจัยซึ่งไม่ใช่ส่วนของการเรียนการสอนแล้วก็จะมีเอกสารที่เป็นหลักฐานก็จะประกอบไปด้วยคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรประวัติแล้วก็สำเนาวุฒิการศึกษาแล้วก็ผลงานวิจัยที่อาจารย์ได้ทำวิจัย นะครับผลการประเมินก็ผ่านในส่วนขององค์ประกอบเกณฑ์ข้อที่6นะครับคุณสมบัติอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ร่วม ซึ่งเกณฑ์กำหนดเอาไว้บอกว่า ต้องเป็นอาจารย์ประจำหรือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่มีวุฒิปริญญาเอกหรือดำรงตำแหน่งทางวิชาการไม่ต่ำกว่ารองศาสตราจารย์ ในสาขาวิชานั้นหรือวิชาที่สัมพันธ์ แล้วก็ข้อที่2บอกว่ามีประสบการณ์ด้านการทำวิจัย ซึ่งไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการศึกษาเพื่อรับปริญญา ในส่วนของการดำเนินงานก็จะมี รายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรจำนวน5ท่านตามเกณฑ์ที่กำหนด นะครับแล้วก็จะมีรายชื่ออาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกก็จะมีรายชื่อทั้งที่เป็นตัวจริงแล้วก็เป็นรายชื่อที่ทางกองงานกำหนดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีอาจารย์ประจำหลักสูตร5ท่านมีวุฒิการศึกษาที่จบปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็มีผลงานที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ นะครับแล้วก็มีงานวิจัย นะครับซึ่งมีรายชื่อปรากฏซึ่งผลการประเมินข้อนี้ก็ผ่านนะครับ เกณฑ์ข้อที่7นะครับคุณสมบัติอาจารย์ผู้สอบวิทยานิพนธ์ ซึ่งเกณฑ์กำหนดเอาไว้บอกว่าอาจารย์ประจำและผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสถาบันที่มีคุณวุฒิปริญญาเอกหรือดำรงตำแหน่งทางวิชาการไม่ต่ำกว่ารองศาสตราจารย์ ในสาขาวิชานั้นๆหรือสาขาวิชาที่สัมพันธ์และมีประสบการณ์ในการทำวิจัยที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการศึกษาเพื่อรับปริญญา ซึ่งในเกณฑ์การประเมินผลการดำเนินงานนะครับก็มีอาจารย์ประจำที่ตรงตามหลักสูตรที่เปิด จำนวน5ท่านนะครับผู้ทรงคุณวุฒิ2ท่านซึ่งมีรายชื่อปรากฏแล้วก็มีรายชื่องานวิจัยที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการ ศึกษาเพื่อรับปริญญาแล้วก็จะมีเอกสารที่เป็นหลักฐานเช่นคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรคำสั่งแต่งตั้งกรรมการบริหารหลักสูตรสำเนาวุฒิการศึกษาคำสั่งแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็การจัดทำ แล้วก็ชื่องานวิจัยนะครับชื่องานวิจัยก็จะมีเช่น การจัดทำหลักสูตรเพื่อ หลักสูตรด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับพระสงฆ์และก็การส่งเสริมสุขภาวะในผู้สูงอายุของสำนักผู้ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนะอันนี้ก็คือเป็นชื่องานวิจัยที่ แนบมาด้วยนะครับเป็นหลักฐาน ผลการประเมินก็อยู่ในระดับผ่านนะครับ เกณฑ์ข้อที่ 8 การตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานของผู้สำเร็จการศึกษา ซึ่งทางวิทยาเขตขอนแก่นก็กำหนดไว้ว่าในปีการศึกษา 2557 นะครับมีนิสิตที่จบการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาจำนวน 18 ท่านนะครับแล้วก็จะมีผลงานทางวิชาการที่พิมพ์เผยแพร่ 2 ระดับบทแรกก็เป็นบทความทางวิชาการพิมพ์ในวารสารบัณฑิตปริทัศน์นะครับตามเกณฑ์ก็คือ 0.10 ก็คือเกณฑ์น้ำหนักที่ให้นะครับมีจำนวน 3 บทความ แล้วก็บทความที่พิมพ์ระดับชาติ 15 บทความนะครับน้ำหนักก็คือ 0.20 ก็เอาจำนวน 2 ส่วนนี้คูณกันแล้วก็คิดเป็นอัตรา ออกมาก็จะได้เป็น 18.33 นะครับคิดเป็นร้อยละ 40 ก็จะได้ 2.29 นะครับตามเกณฑ์ที่ได้คำนวณเอาไว้ซึ่งเกณฑ์ข้อนี้ก็ถือว่าผ่าน เกณฑ์ข้อที่ 9 นะครับภาระงานของอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการค้นคว้าอิสระ ในระดับบัณฑิตศึกษาซึ่งเกณฑ์ข้อนี้มีกำหนดเอาไว้ว่าระดับปริญญาโทนั้นอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์1ท่านต่อนักศึกษา 5 รูปคนแล้วก็งานค้นคว้าอิสระ 1 ท่านต่อนักศึกษาจำนวน 15 รูปคน ซึ่ง ผลการดำเนินงานนะครับในข้อนี้ก็ จะในปีการศึกษา 2557 ที่วิทยาเขตขอนแก่นก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ตามอัตราส่วนที่ทางสก.กำหนดก็คือ1:5 ก็มีจำนวนรายชื่อนิสิตจำนวนรายชื่อของอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษา แล้วก็จำนวนนิสิตที่เป็นผู้ทำการศึกษาแล้วก็อยู่ในการ แนะแนวหรือการเป็นที่ปรึกษาของอาจารย์ตามเกณฑ์นะครับภาระงานก็คือ1:5 แต่ว่าที่เราทำมาเนี่ยก็1:4 ก็ถือว่าผ่านนะครับ ส่วนเอกสารหลักฐานที่เป็นหลักฐานยืนยันก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ นะครับแล้วก็มีคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษา วิทยานิพนธ์ซึ่งมีรายชื่อนะครับมีรายชื่อยกตัวอย่างเช่นพระมหากุมพันธ์พระมหาสุกันเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งมีรายชื่อปรากฏตามหลักฐานเอกสารที่ปรากฏซึ่งการประเมินข้อนี้ก็ถือว่าผ่าน นะครับในส่วนของเกณฑ์ข้อที่ 10นะครับอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการค้นคว้าอิสระในระดับบัณฑิตที่มีผลงานวิจัยอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมออันนี้ก็คือเกณฑ์ย้อนหลังอย่างน้อยหนึ่งเรื่องในรอบ 5 ปี ซึ่งตามการประเมินผลการดำเนินงานนะครับก็จะมีรายชื่ออาจารย์ แต่ละท่านจำนวน 4-5 ท่านที่ปรากฏนะครับแล้วก็แต่ละท่านก็จะมีผลงานทางวิชาการที่เป็นงานวิจัย เช่นในปี 2556 55 50 54 แล้วก็ 57 ซึ่งแต่ละท่านก็จะมีผลงานวิจัยอย่างน้อยก็หนึ่งเรื่องที่ปรากฏแล้วก็จะมีเอกสารหลักฐานตามที่ กล่าวไว้ก็จะมีรายงานผลรายงานการวิจัยบทความงานวิจัยของแต่ละท่านนะครับอันนี้เป็นเอกสารหลักฐานที่แนบในส่วนของเกณฑ์ข้อที่10ซึ่งผลการประเมินก็ผ่าน ในส่วนของ ข้อที่11นะครับการปรับปรุงหลักสูตรตามรอบระยะเวลาที่กำหนด ตามเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ก็คือต้องไม่เกิน5ปีในแต่ละหลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนต้องมีการปรับปรุง ในส่วนของวิทยาเขตขอนแก่นนะครับผลการดำเนินงานก็คือคณะได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อปรับปรุงหลักสูตรใหม่โดยมีการพิจารณาและทบทวนจากการดำเนินงานของหลักสูตรเก่าแล้วก็ปรับปรุงเนื้อหาใหม่และนำเข้าพิจารณาให้คณะกรรมการประจำคณะนะครับได้รับความเห็นชอบหลังจากนั้นเข้าสู่กรรมการวิทยาลัยสงฆ์เข้าสู่กรรมการมหาวิทยาลัยกรรมการสภาวิชาการแล้วก็เสนอสภามหาวิทยาลัยแล้วก็เพื่อจะนำสู่การแจ้งสกอ.เพื่อรับทราบนะครับอันนี้ก็คือเกณฑ์ที่ทำเอาไว้ผลการดำเนินงานแล้วก็จะมีเอกสารหลักฐานประกอบก็จะมีเรื่องของคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงหลักสูตรหนังสือแจ้งให้สกอ.รับทราบแล้วก็หนังสือตอบรับจากสกอ.นะครับอันนี้ก็คือเกณฑ์ที่ทำเป็นเอกสารหลักฐานการประเมินข้อนี้ก็ให้ผ่านนะครับ เกณฑ์ข้อที่12นะครับการดำเนินงานให้เป็นไปตามตัวบ่งชี้ผลการดำเนินงานเพื่อการประกันคุณภาพหลักสูตรและการเรียนการสอนตามกรอบมาตรฐาน TQF ซึ่งก็จะมีอยู่5ตัวหลักตัว TQF ข้อแรกก็คือการประชุมของ อาจารย์ประจำหลักสูตรนะไม่น้อยกว่า80%มีส่วนร่วมนะครับอันนี้ก็ จะมีผลการดำเนินงานก็คือการประชุมแต่ละครั้งนะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4แล้วก็จะมีระเบียบวาระตลอดถึงเรื่องของปฏิทินการประชุมซึ่งเป็นหลักฐานแนบมานะครับในส่วนของเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม ข้อที่2นะครับมีรายละเอียดของหลักสูตรตามแบบมคอ2ที่สอดคล้องกับกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษา นะครับอันนี้ก็บอกว่าทางขอนแก่นก็มีการดำเนินงานก็คือมีหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพุทธศาสนาได้มีการจัดทำรายละเอียดของหลักสูตรตามเกณฑ์มาตรฐานมคอ2ที่สอดคล้องกับกรอบมาตรฐานคุณวุฒิ TQF นะครับอันนี้ก็ผ่าน ตัวที่3นะครับ TQF ตัวที่3ก็คือมีรายละเอียดของรายวิชา ก็คือมคอ3และมคอ4ผลการดำเนินงานก็คือว่า หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาพุทธศาสนาวิทยาเขตขอนแก่นได้ กำหนดให้อาจารย์นะครับได้ส่งรายละเอียดของมคอ3ในปีการศึกษา2517รวมทั้งหมด7รายวิชาก็ครบทุกรายวิชานะครับแล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์ก็คือก่อนการเปิดภาคการศึกษา30วันแล้วก็จะมีเอกสารหลักฐานที่ปรากฏก็จะมีมคอแต่ละรายวิชาที่ปรากฏในส่วนของเอกสารหลักฐาน ตัวที่4นะครับตัวที่4การจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินการของรายวิชาและก็รายงานผลการดำเนินการประสบการณ์ภาคสนามซึ่งในส่วนของระดับป.โทก็จะมีมกอ.5 เป็นหลัก นะครับในส่วนนี้ก็คือตาม การดำเนินงานของวิทยาเขตขอนแก่นก็ได้มีการกำหนดให้อาจารย์ผู้สอนส่งรายงานผลการดำเนินงานรายวิชามกอ.5 ในปีการศึกษา 2557 ครบทั้งหมดคือ7รายวิชาแล้วก็มีเอกสารปรากฏเป็นหลักฐานในส่วนตอนท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ TQF 5 จัดทำรายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรตามแบบมคอ.7 ภายใน 60 วัน อันนี้ก็หลักสูตรพุทธศาสนาบัณฑิตสาขาพุทธศาสนาวิทยาเขตขอนแก่นก็ได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรตามแบบมคอ.7 เสร็จตามกำหนดเวลาที่กำหนดก็คือภายใน 60 วันหลังสิ้นสุดการศึกษาก็จะมีเอกสารหลักฐานก็คือรายชื่อวิชาแล้วก็ หลักฐานที่เป็นมคอ.ผลการประเมินโดยภาพรวมก็คือผ่านครับอันนี้ก็คือ การดำเนินงานในส่วนของเกณฑ์ การประกันคุณภาพในส่วนของการควบคุมมาตรฐาน 1.1 ในส่วนของวิทยาเขตขอนแก่นที่ได้ร่วมกันทำก็คงจะขอเสนอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเวลาหมดนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับท่านอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นี้ระดับบัณฑิตครับ ต่อเลยบุรีรัมย์เชิญเลยครับบุรีรัมย์ครับปอตรีเดี๋ยวอาจารย์จะไปทีเดียว คืออย่างนี้อาจารย์ครับเรา ตกลงเบื้องต้นอาจารย์ไม่ต้องอ่านเกณฑ์นะอาจารย์ผลการดำเนินการทำอะไรพูดเลย จะได้ไม่ต้องอ่านเกณฑ์ให้กันฟังเพราะในเล่มมีอยู่แล้วอาจารย์พูดเสมอ หนึ่ง ผลการดำเนินงานว่าเลย บุรีรัมย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ กราบเรียนพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับคณาจารย์ทุกท่าน
อาจารย์ปิยพัฒน์ 5 นาที
ครับ ดูเอกสารประกอบ132นะครับบทที่2ผลการประเมินตามองค์ประกอบ ที่1การกำกับมาตรฐาน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 การบริหารจัดการหลักสูตรตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรที่กำหนดโดยสกอ.นะครับเกณฑ์ประเมินที่1จำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตรนะครับ ผลการดำเนินงานพิจารณาแล้วเห็นว่าผ่านเนื่องจากว่าได้ดำเนินการ มีจำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตรไม่น้อยกว่า5คนซึ่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรเกินกว่า ไม่เกินกว่า1หลักสูตรนะครับส่วนเอกสารหลักฐานก็จะมีบัญชีรายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรในบัญชีรายชื่อนี้ก็จะมีเอกสารประกอบด้วย การวิเคราะห์คุณวุฒิของอาจารย์ แล้วก็สำเนาการพิจารณาวุฒิของอาจารย์ ตลอดทั้งมติคณะกรรมการบริหารหลักสูตรมติคณะกรรมการบริหารวิชาการและมติคณะกรรมการอนุกรรมการบริหารงานบุคคลกำกับและก็นำเสนอแต่งตั้งนะครับเอกสารยืนยันข้อที่2ก็คือคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรซึ่งลงนามโดยท่านอธิการบดีนะครับ อันนี้ก็คือเกณฑ์การประเมินที่1นะครับจำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตร นะครับ เกณฑ์การประเมินที่ 2 คุณสมบัติของอาจารย์ประจำหลักสูตร ก็พิจารณาแล้วผลประเมินเห็นว่าผ่านนะครับ ผลการดำเนินงาน ก็คุณสมบัติของอาจารย์ประจำหลักสูตร มีคุณวุฒิระดับปริญญาเอกจำนวน 5 รูปคน เอกสารประกอบก็คือบัญชีรายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตร ในเอกสารประกอบนี้ก็จะมี สิ่งที่แนบในเอกสารประกอบก็คือคุณวุฒิหรือวุฒิของอาจารย์ที่สำเร็จการศึกษามาตั้งแต่ระดับปริญญาตรีโทเอกนะครับแล้วก็เอกสารประกอบข้อที่ 2 ก็คือ สำเนาวุฒิของอาจารย์ ซึ่งเป็นสำเนาวุฒิการศึกษานะครับ เพื่อเป็นเอกสารยืนยัน ผลการประเมินในข้อนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เกณฑ์ประเมินที่ 11 นะครับ การปรับปรุงหลักสูตรตามรอบระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ผลการประเมินก็ผ่านนะครับ เนื่องจากว่าวิธีการดำเนินงานปรับปรุงหลักสูตรนั้นเป็นไปตามรอบระยะเวลาที่กำหนดคือไม่เกิน 5 ปี นะครับ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดเอก